หาโลกว่า
ห้ากิโลพอดี
แดงแดงจนว่าแดงโพด
แดงไหมนี่
ว้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ คลิปนี้เฮาก็มาถึงการที่เฮาไปเก็บแตงโมมาแล้วล่ะค่ะเด้อ เก็บแตงโมสิมารอขายเด้อค่ะ มีคนมารับเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะรับเบิดบ่ แต่ถ้ารับบ่เบิดเราก็ต้องเอาไปขาย ขายเองนะคะ แต่ก็หวังว่าเพิ่นสิรับเบิด ผ่านเกณฑ์การกด ของเพิ่นนะคะก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเพิ่น ไปเก็บมาหลายส่ำใดเด้อค่ะ ฝากซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะเราจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยเด้อค่ะเด้อแตงโมของเราคือพันธุ์ซอนยาซอนยาเด้อค่ะ แดงมาก สามารถเก็บไว้ได้โดนเด้อค่ะเด้อเพราะมันบ่เน่าบ่เสียง่ายเด้อค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เด้อค่ะเด้อ
เอามาแต่บ่อัน ฮะ
เอามาคำนวณมันสิ
นั่นอัน แบบเก่ามันบ่นั่น
ไม่เขาเขาเขาเส้นนี้
ออกมาแต่ มาแต่ ไทยดีเนาะ เอาหน่อยหน่อยมันไว้พอหน่อยหน่อยนี่มันเราไว้ทางเขียวหน่อยใหญ่มันไว้พอมันจะงามเอาหน่อยหน่อยมาไว้
โอ้จักโล
เอาโกกเรียกว่าเป็น
ครับ
หาโลกว่า
ห้ากิโลพอดี
ห้ากิโลก็ดีที่เข้า ห้ากิโลกว่า
หกผมที่ไหนหนักเลย
พี่โดนจะเป็นยัง
ตอบพี่โดหน่อย นี่เอาไว้โดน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 จังป่าเนี่ยมันเป็นยังไง เอาไว้เถอะโซ่
ทุกปียังเต็มเรื่องอยู่ ได้อยู่
เฮามาลุ้นว่าแตงโม ปลอดสารเฮา
เมื่อนั้นนะปลอดสาร
ปลอดสารเฮานี่คือมันจะแดงว่ะค่ะมาปาดกันเลย
มันบ่แดงเป็นพวกไปไทย
โอ้ยมันจะมาบอกอีก
แดง
เออขันซ้ำนี่มันดีแล้วนี่
โอ้โห
จังว่าเฝ้าเอาไปขายจังว่ามัน
แดงแดง
ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะแตงโมเราแดงไหมอ่ะคนน่าสนใจไหมคะสนใจบ่คะแตงโมเฮานี่ขายส่งให้เพิ่นโลละสิบบาทเลยค่ะหากทุกคนมักคลิปของเฮาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย